อย่าเพิ่งออกมาด้านนอกนะครับให้รถหยุดก่อนค่อยขึ้นนะครับ กรุณาตรวจสัมภาระของท่านด้วยนะครับ
โอเคมาครับรถธรรมดาที่ 255 จาก ธนบุรีไปทางหลังสวน
โปรดทราบที่นี่สถานี ชุมทางตลิ่งชัน ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
เดินเข้าไปด้านในหน่อยนะครับ
ขบวนรถธรรมดาที่ 255 เมื่อออกจากสถานีชุมทางตลิ่งชันไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถบ้านฉิมพี สถานีศาลาธรรมศพและสถานีศาลายาเป็นสถานีต่อไปขอบคุณค่ะ